ค่ะ
ค่ะอันนี้ก็ถูกหลอกกันมานานนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ของตำรวจไซเบอร์นะก็มีการแบบว่าไปกวาดล้างนะคะแก๊งต่างๆมากมายเลยทีเดียวที่เกี่ยวข้องกับตำรวจไซเบอร์นะคะวันนี้นะคะมีการแถลงผลงานของทางตำรวจไซเบอร์แล้วนะคะจับกุมผู้ต้องหาได้ทั้งหมดโดยรวมเลยนะคะคุณผู้ฟังคุณผู้ชม
อืม ค่ะ อืม
สามพันหกร้อย รายนะคะที่ถูกจับได้นะนะคะแล้วก็มีการยึดทรัพย์ได้กว่า
โอ้ ค่ะ
สามพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ล้านบาทค่ะ
อืม
นะคะในส่วนของทรัพย์สินที่ยึดมาได้นะก็จะมีการกระจายคืนให้กับคนที่โดนหลอกนะที่เป็นผู้เสียหายนั่นเองนะคะก็ตามตามขั้นตอนของกฎหมายนะนะคะโดยทางกองบัญชาการตำรวจสอบสวนขออภัยค่ะกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะคะหรือว่าสอทหรือตำรวจไซเบอร์นั่นเองนะคะเขามีการจัดตั้งนะคะขึ้นมาเนี่ยวันนี้ครบรอบสี่ปีคุณนะคะเก้า
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ
กันยายนนะคะตั้งแต่ปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
อืม
นะคะวันนี้สี่ปีแล้วนะคะแล้วก็เป็นหน่วยงานที่ใช้กฎหมายนะคะมุ่งเน้นในเรื่องของการปราบปรามมิจฉาชีพนะคะที่แบบว่ามาหลอกลวงเราต่างๆนี่แหละนะคะแล้วก็วันนี้ค่ะมีการทำพิธี
สี่ปี ค่ะ อืม ค่ะ
เจริญพระพุทธมนต์ทำบุญตักบาตรกันนะคะแล้วก็ทางตำรวจไซเบอร์เขาก็ถือถือโอกาสนี้นะคุณ
ค่ะ ค่ะ
แถลงซะเลยนะคะในเรื่องของการรวบรวมผลงานแล้วก็ที่ไปจับกลุ่มผู้ต้องหานะคะแก๊งต่างๆมาเนี่ยแหละนะคะ
อืม ค่ะ
มีคดีที่น่าสนใจนะคะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมค่ะนะคะหลังจากที่ไปจับกลุ่มมานะก็นี่เลยคดีจับหัวหน้าแก๊งชาวจีนอันนี้ได้รวมทั้งขบวนการเลยทีเดียวนะที่ไปหลอกเหยื่อค่ะเกี่ยวกับคริปโตอ่ะเออนะคะแล้วก็ลักษณะเนี้ยเขาบอกว่าคริปโตข้ามไป
ค่ะ อืม
hybrid scam นะคะ
โอ้
โอ้แล้วปฏิบัติการนี้มีการเปิดปฏิบัติการไปสี่ครั้งนะคะออกหมายจับตัวการสำคัญที่เป็นต่างชาติได้ห้ารายนะคะแล้วก็มีการขยายผลยึดทรัพย์สินได้
อืม ค่ะ อื
สองพันล้านบาทนะคะอันนี้มีการส่งเรื่องแล้วก็ส่งทรัพย์สินเนี่ยต่อไปให้ทางปปงนะในการที่จะเฉลี่ยคืนผู้เสียหายนะคะส่วนอีกปฏิบัติการหนึ่งนะคะเป็นการทลายรังโจรนะคะที่สวมรอยธนาคารคุณ
ม ค่ะ ค่ะ อืม โอ้โฮ
ส่ง เอส เอ็ม เอส นะคะไปดูดเงินเหยื่อนะคะแล้วก็จับกลุ่มตัวผู้ต้องหาได้หกรายนะคะอีกอันนึงเป็นทลายเครือข่ายของแก๊งคอลเซ็นเตอร์เป็นชาวอินเดีย
ค่ะ อืม ค่ะ
นะที่ร่วมกันกับคนไทยนี่แหละหลอกคนไทยด้วยกันเองโดยเฉพาะคนเน้นหลอกลวงผู้สูงอายุว่า
นั่นไง
อ๋อนะคะหลอกลวงผู้สูงอายุแล้วก็เนี่ยค่ะทางเจ้าหน้าที่สามารถที่จะจับกลุ่มได้นะคะคือเป็นผลงานที่แบบว่าโอ้ต้องยกนิ้วให้เลยนะคะแล้วก็นอกจากนี้นะคะก็ยังมีเรื่องอื่นๆอีกนะคะไม่ว่าจะเป็นนี่เลยปฏิบัติการซิมสายเสา
ค่ะ ใช่ ค่ะ อืม ค่ะ
ทลายเสาส่งอากาศนะคะหรือว่าสายเคเบิลอินเทอร์เน็ตชายแดน
โอ้ ค่ะ
ที่ลอบเข้ามาแล้วก็จะมา
อืม
จิ้ม <laughs> เขาเรียกว่าอะไรมาจิ้มกับสายอินเทอร์เน็ตในประเทศเราเนี่ยแหละนะคะหลอกเป็นแก๊ง
เออ ค่ะ
คอลเซ็นเตอร์
อื
เออในลักษณะแบบนั้นน่ะนะคะ
ม ก็จับได้นะคะ
ก็จับได้นะคะถือว่าเป็นปฏิบัติการของทางเจ้าหน้าที่ที่แบบว่ายอดเยี่ยมอีกหนึ่งผลงานด้วยนะคะซึ่งในทางตำรวจไซเบอร์นะเขาก็บอกว่าปฏิบัติการดังกล่าวก็ยังจะคงดำเนินการเดินหน้าต่อไปอีกนะคะตราบใดที่ยังมีคนร้ายแก๊งมิจฉาชีพคอลเซ็นเตอร์หรืออะไรก็แล้วต่างๆมากมายนั่นเองนะ
ค่ะ อืม ค่ะ นะ